สวัสดีท่านสมาชิกทรูชั่นนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีก2นะครับมากันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับเกมระหว่างเจ้าถิ่นนะครับแพร่ยูไนเต็ดทีมระดับที่1ตารางครับเปิดบ้านพบพลังกาญจน์ FC นะครับ ซ้ายครับเอา ศาสนพงษ์เปิดเข้ามาโคกลูกนี้ลงพื้นแล้วเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้โหพลังการขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหเจฟเฟอร์สันครับเดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะเขามงกดลงพื้นบอลไปฉลับใครหรือเปล่าครับ
บอลมันตกพื้นแล้วเหมือนทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะไปด้วยนะครับ ดูครับโมมาโอ้มีตัวแหย่ด้านหน้าทำลายสมาธิไปนิดนึงครับแต่ไม่โดนใครนะครับน่าจะไม่โดนใคร
กุสตาโว เจอนุกุลกิจดักไว้ยังจิ้มคืนกันมากฤษณะให้มาอเล็กซ์โอ้ยพลิกสวยมากครับแล้วไม่ล้ำซ้ายเน้นๆเลยก็โอ้โห 2-0 ครับ โอ้โหลูกนี้สวยงามจริงๆครับจังหวะพลิกของอเล็กซ์
ดูตรงนี้ว่าล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำครับไม่ล้ำชัดเจนครับคนที่อยู่ท้ายสุดเป็นตัวคัดท้ายคือสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วนะครับเดินขึ้นมาไม่ทันครับ แล้วพลิกหนีมาตรงนี้หลุดเลยครับมีความเร็วสปีดต้นดีแล้วก็แปรเล่นทาง
ให้มาคีซาโนะตวัดมาแล้วเกือบถึงคริสเตียนอเล็กซ์ยังได้อยู่ครับเคซาโนะกระชากขึ้นมาซ้ายยิง 3-0 ครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้โห ดูครับบอลตกมาตรงนี้ รุมมาแย่งได้ครับเอกสิทธิ์ให้มาคิโซโนะให้มาสุวรรณพัฒน์แย่ได้แล้วนึกว่ารอดแล้วครับแต่คิโซโนะยังตามมาเก็บได้แล้วซัดซ้ายเลยครับบอลเรียดผ่านมือของสุภวัฒน์ศรีโนไทยเข้าไป
คือ ยิงไปต้องบอกใกล้ตัวสุวัฒน์มากนะแต่ทิ้งตัวเนี่ยครับปัดไม่ทันครับ
ครับ
เปิดมาเอ้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะออกมาของสุภวัฒน์ครับแล้วกฤษณะถึงก่อนครับ 4-0 ครับ
ผู้รักษาประตูที่ออกมา สุภวัฒน์นี่ยังไม่ถึงบอลนะครับ ถึงแม้ว่าจะปะทะกันหลังจากนั้นก็เป็นประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ดูครับเปิดมากฤษณะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโฉบมาโมงตัดหน้าได้ก่อน และนุกุลกฤษที่อยู่ ที่บอลครับผู้ตัดสินให้สัญญาณ
เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตัดมาแล้วครับไล่มาเป็น1-4ครับ ภาพจับมาที่เวลลิงตันสมิธนะครับ
เนี่ยผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณแล้วยิงเลยครับ
โอ้ยิงดีมากครับมา
โอ้โห ยอมเลยครับลูกนี้ ยิงดีจริงๆครับ
โอ้โห คือโน้คือไม่ดีครับสมิธแล้วครับสมิธขวามีครับแล้วให้มาไปกักกันนิดนึงเศรษฐวุฒิเศรษฐเอายังไงครับเศรษฐวุฒิโอ้โหตัดเข้าในซ้ายยิงเรียบร้อยเอาแล้วครับไล่มา2-4โอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้
ดูครับให้บอลกันพลาดเองนะครับทางฝั่งของ พลังการแล้วเหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วครับสรุพุทธนี่ครับยึกยักอยู่แล้วหาจังหวะยิงด้วยซ้ายจนได้ครับ แนวรับมัวแต่ไปถอยครับไม่ได้เข้าประกบไม่ได้ช่วยกันเข้าประกบดันครับแล้วยิงตรงนี้
นุกุลกิจ ออกมาทางขวาสุนพัฒน์มีเวลาเปิดหยอดเข้ามาแล้วโคกลูกนี้เรียบร้อยแล้ว3-4ครับโอ้โห ไล่ขึ้นมาครับ โอ้โหอาทิตย์ครับ
ดูครับ เปิดมาแล้วก็โอ้โห โหม่งเข้าไปครับ โอ้โขกเสาแรก
แล้วก็เป่าจบเกมครับโอ้โหแพร่ยูไนเต็ดครับไล่ไม่ทันครับแพ้ให้กับพลังการ FC ไปแบบสุดมันเลยครับ3-4ครับ